ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีของวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมครับผมกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะมานำเสนอข้อมูลและข่าวสารใน แวดวงรถยนต์ทั้งรถยนต์ป้ายแดง มือสอง รถแต่งรถซิ่งรถคุณภาพดีให้กับท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผ่าน Facebook Marketplace นะครับ วันนี้มานำเสนอ Honda Civic อี เอฟ ครับ อี เอฟ คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ตกแต่งมาอย่างสวยงามหล่อเหลาทีเดียว ทำสีใหม่สีเหลืองแก้วสดตาแตกกันไปเลยครับนะฮะ มาดูกันซิว่าเขาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง คันนี้โพสต์ลงมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ โพสต์โดยคุณแบงค์ซูกัสครับ คุณแบงค์ซูกัส รถแกหล่อจริงๆนะ โอ้โห มีครบเลยครับ สันลงสันลุป ทำไปเยอะครับคันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดกัน รายละเอียดคุณแบงค์ลงว่า คันนี้เป็น Honda Civic อี เอฟ ครับ จะเปิดราคามาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใช้เครื่อง บี สิบหก บวก ยี่สิบ นะครับ บี สิบหก บวก ยี่สิบ ครับ หัวฉีดอิมครับ ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี โอ้ จัดมาแรงอยู่นะ รางหัวฉีด เอ อี เอ็ม ครับผม คอยแยกของ เอ็ม เอส ดี นะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อซิ่งครับ ลิ้นปีกผีเสื้อซิ่งครับ ใช้แคมฝาแดงครับ เกียร์เต็ด หม้อน้ำปีเนียมแผงยาวครับ header สเตนเลสนะครับ ส่วนภายนอก สีเหลืองสดเลยครับ ผมชอบมาก สีเจ็บปวดฟันเลยครับแหมล้อเป็น อี ที สามสิบเจ็ด ครับ ยางของ คุมโบ สี่เส้นเลยครับ แปลงหน้าเป็น อี เอฟ เก้า ครับ รุ่นนี้ตูดเป็ดครับผม ไฟตัดหมอกสีเหลืองนะครับ ไฟตัดหมอกสีเหลือง ส่วนภายในครับ เป็นคอนโซลนวมดำครับผม ไมล์ร้อยแปดสิบ แอร์ออโต้นะครับ แผงประตูดำตุ๊กแกสี่บานครับ เบาะหน้าหลังก็ตุ๊กแกครับ พวงมาลัยใช้ของมูเก้นนะครับ หลังคาซันรูฟครับ กระจกไฟฟ้ามีครบครับสี่บานนะครับ ช่วง ช่วง ช่วงล่างโช้คหน้าสตัดปรับเกลียวครับ โช้คหลังสตัดก็ปรับเกลียวของ เอส เค เอส นะครับ ปีกหน้าแล้วก็ซับเฟรม เอฟ เจ็ด นะครับผม รถคันนี้โพสต์ลงมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์บน Facebook Marketplace นะครับผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้รอไม่ใช่น้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ตามลิงก์นะครับ รถคันนี้อยู่ในกรุงเทพครับผมนะฮะ ตามลิงก์นะครับ แล้วขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกด ติดตามกับช่องของเรานะครับ รายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆ มี รถมาลงใหม่ๆเป็นประจำอัปเดตกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ